สวัสดีครับนะครับหมอวัวตัวด่วนนะครับมื้อนี้ก็เฮ็ดเคสเสร็จยังบ่เสร็จหรอกนะครับ มีนัดอีกที่ก็ประมาณสี่โมงเย็น นะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าๆนะครับเขามาพัก กินข้าวกินน้ำพอดีเขามาทางผ่านนะครับเขามาคอกงัวพอดี เอ่อเกษตรกรนะครับ หลายๆคนเพิ่นก็ถามเขามาว่าอยากเห็นว่าน้ำที่เฮาเฮ็ดไปมื้อนั้นนะครับหนึ่งแผงกับหนึ่งปั๊มน่ะ แล้วก็ ส่งไกล ครับนู่นนะครับตรงกอไผ่เลยเนาะเลยกอไผ่ไปอีกนะครับ คือจุดตั้งปั๊มของเรานะครับกับแผงหนึ่งแผง นะครับ ส่งน้ำนะครับขึ้นมา นี่ เห็นไหมครับท่อ ตอนนี้ผมจริงๆอ่ะส่งไปยันนู่นนะครับ ระยะทางนี่น่าจะประมาณ เกือบสองร้อยเมตร ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเป็นอย่างต่ำ นะครับผมยังไม่ได้นับท่อนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะอย่า น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบบวกอยู่แล้วนะครับเอาต่ำๆไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนว่าผมขีดคุยอีก อันนี้แชร์กันเพราะว่ามันต้นทุนมันไม่แพง นะครับซื้อของมาทำเองทำง่ายๆเลยแหละ นี่เพิ่งน้ำพอหลังจากเขาใส่เนี่ยก็เริ่มเขียวเห็นว่าครับ พามาดูนี่น้ำที่ได้ อันนี้แดดมื้อนี้บ่แห้งเนาะเมฆก็หลายครับ แดดไม่ค่อยจ้านะครับ เมฆมันเยอะแต่ว่าน้ำก็ออกตลอด พามาเบิ่งนะครับ น้ำออกประมาณไหนเพราะว่าท่อท่อส่งของปั๊มมันแค่ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แต่ว่าผมใส่ท่อเก่าที่ใส่เครื่องคูโบต้ามันเป็นท่อสองนิ้วมันก็จะไหลไม่เต็มท่อเพราะว่ามัน มันต้นมันขึ้นมาแค่นิ้วครึ่งอะมันขยายออกเป็นสองนิ้วอะมันก็จะประมาณเนี้ย ครับก็จะได้น้ำประมาณนี้ แต่ระยะต่อท่ออุ้ยน่าจะเกิน ร้อยเมตรนะครับ ก็จะได้น้ำประมาณนี้ นะครับ นี่แหละ เนี่ยถ้าต่อขึ้นไปตรงๆมันก็จะถึงนู้นนะครับ อันนี้แปลงหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอล แต่ว่ามันจะมีท่อเนี่ยท่อท่อรั่วนี่เห็นไหมครับ แอ่งน้ำนี่ท่อรั่วเยอะ อันนี้ก็รั่วเหมือนกันเนี่ย ถ้าท่อดีๆไม่รั่วมันก็จะน้ำมันก็รั่วตรงนี้ จนเจิ่งนองเลยแหละนะครับ นี่น้ำรั่ว เห็นไหมเอ่ย โอ้ยรั่วเยอะเหมือนกัน นี่นะครับรอยน้ำรั่ว คือน้ำมันรั่วท่อมันเก่า มันก็จะน้ำปลายสายมันก็จะออกบ่แห้งนี่อันนี้ก็รั่วอีกนะครับรั่วเยอะผมไม่ได้เช็คเนาะ แต่ไม่เป็นไรรั่วมันก็ เนี่ยเดี๋ยวหญ้าตรงนี้ก็เขียววัวก็ได้มากินอยู่ดี นะครับ เนี่ยอันนี้ไหลแรงเลย ภาษาอีสานเขาก็ย้อนแม่น้ำไหลบ่แห้งนะครับมันมาออกผีเบิด ต่อท่อใหม่ โอเค มันก็จะรั่วท่อนนั้นแทนครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรอันนี้ก็รั่วเยอะเกิน จักเยอะบ่เยอะครับเครื่องต่อเครื่อง น้ำปลายสายมันก็จะแรงขึ้นนะถ้าท่อไม่รั่ว ตรงนี้ก็ออก <laughs> ออกกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนั้นผมถ่ายคลิปแต่ว่าผมเผลอลบไปนะครับมันยาวเกิน พอดีไปเจอหลายๆท่านเพิ่นสอบถามเขามาเห็นคลิปผมแบบๆนะครับอันนี้ ข้อต่อมันรั่ว ที่ถ่ายให้ดูรอยรั่วก็เพราะว่า ทำไมน้ำมันถึงไหลเบาครับมันถึงไม่เต็มท่อมันไม่เต็มอยู่แล้วแหละนะครับ ให้มันเต็มมันไม่เต็มอยู่แล้วแหละ กำลังเดินมา หอบคือกัน นะครับ แดดไม่แรงนะ แดดประมาณบ่ายสองบ่ายโมงจะเข้าบ่ายสอง เสร็จนี่แหละเราเข้าไปบ้านสวนควายไทยแล้วก็ ไป เทสตรวจท้องควายที่ กุดินจีก็ช่วงบ่ายจะอยู่ที่กุดินจีทั้งคู่เลยนะครับ นี่ก็ดู แผงเป็นแผงแบบ mono นะครับ mono half cell สี่ร้อยสิบห้าวัตต์นะครับ สี่ร้อยสิบห้าวัตต์แต่ขนาดแผงเนี่ยเขาจะเท่ากับขนาดแผงสามร้อยแปดสิบวัตต์ แต่กำลังจะสูงกว่านะครับ จับคู่กับปั๊ม submerse โซล่าเซลล์ นะครับ อยู่ข้างล่างนู้น ชันเหมือนกันนะ ครับชันเหมือนกัน ครับแนวดิ่งนี้น่าจะ ประมาณสิบห้าเมตร บวกนี่อีกสี่ก็เกือบยี่สิบเมตรนะครับ บวกท่อตรงนี้ เพราะว่าเรา เราสูบน้ำเนี่ยขึ้นบนที่ชันนะครับตรงนู้น มันเป็น มันจะมันจะชันขึ้นไป นะครับก็น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า เมตรเหมือนกันแนวแนวชัน ถ้าเรามองจากตรงนี้ขึ้นไปมันเป็นภูเนาะ พูดยังไงเราสูบน้ำขึ้นภูนะครับ ขนาดเครื่องพญานาคตัวเนี้ยนะครับกับคูโบต้าเนี่ยมันยังปั่นให้เต็มท่อไม่ได้เลยครับเพราะแรงดันมันสูง ผมก็เลยเลือกใช้เป็นปั๊ม submerse มาจุ่มลงใน พื้นที่แบบนี้แทนนะครับเพราะว่า สเมิร์เนี่ยเขาสามารถดูดน้ำลึกได้ดี นะครับดูดแนวดิ่งได้ดีแต่ว่าการส่งน้ำเขาอาจจะความแรงน้ำเนี่ยอาจจะสู่ปั๊มปั๊มเผาลอยปั๊มพวกนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าชันแค่ไหนมันก็ส่งขึ้นได้นะครับเราก็มาทำแบบนี้แหละทำเอียงๆแล้วสาเหตุที่ผมเนี่ยลองตั้งแบบนี้ขึ้นไปก็เพราะว่า ตั้งให้มันส่งไปสูงนะครับนู่น น่าจะประมาณสี่เมตรนะครับ เราให้มันตกลงมาตรงนี้ นะครับ เพื่อที่ว่า น้ำอ่ะมันจะเวลา ต้องเข้าใจว่าแสงแดดเนี่ยมันมี ช่วงที่มัน แดดมันเบาแล้วปั๊มมันจะทำงานตามตามไปด้วย นะครับพอดันไปสูงๆเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอย่างเงี้ย กว่ามันน้ำมวลน้ำมันจะไปถึงปลายท่อมันก็ใช้เวลาเกิดแดดหมดก่อนเนี่ย ปั๊มมันก็หยุดทำงานหรือปั๊มมันทำงานรอบช้าลง น้ำมันก็จะไหลย้อนสายกลับมาถ้ามันไม่มีตัวนี้ใหญ่ไหลย้อนกลับมา นี่ก็ลงกลับไปที่หนองเนี่ยอันนี้แดดหมดอีกแล้วเมฆมาบังนะครับ เมฆมาบังเห็นไหม ปั๊มมันจะทำงานเบาลงแต่ว่าถ้ามีตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้นะครับ ผมเห็นมันสูงกว่าปลายท่อเพราะว่า เวลาปั๊มมันตัดอย่างเงี้ยแดดหมด ปั๊มมันจะทำงานเบาลง แรงดันมันจะตกนะครับมันจะดันน้ำขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้น้ำในท่อมันก็จะไหลย้อนกลับมาไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันสูงกว่า นะครับระดับตรงนี้มันสูงกว่ามันก็จะดันน้ำให้มันค้างท่อไปเวลามัน มันก็จะไหลย้อนกลับแค่ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับส่วน ส่วนตรงนี้นะครับ ไหลย้อนกลับลงไป เวลาแดดมามันก็ขึ้นมาใหม่มันก็มาเติมตรงนี้มันก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลได้ได้ดีขึ้นได้ เรียบขึ้นนะครับ เหมือนกับเราจินตนาการว่า เราดูด หลอด ดื่มน้ำจากแก้วนะครับหลอดเรายาวกว่าจะมาถึงนะครับกลัวว่าสั้นกว่าจะมาถึงปากเรานะครับมันก็ใช้เวลานาน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราเราเราเลิกดูดมันก็ไหลย้อนกลับลงไปในแก้วหมดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ปั๊มตัวนี้มันไม่มีการย้อนนะครับไม่มีการย้อน มันค่อนข้างที่จะถูกปั๊มตัวนี้ผมซื้อมาในราคาแค่ สองพัน เพราะว่าเอามาใช้แบบเนี้ยบางทีมัน ขโมยขโจรมันเยอะนะครับใช้ของแพงไม่ได้อันนี้ก็ต่อตรงเลยนะครับ ทำคลิปแชร์เล็กๆน้อยๆ เนี่ย น้ำมันก็เวลาแดดหมดนะครับแทนที่มันจะไหลถ้ามันไม่มีนี่คือมันไหลไหลลงที่ต่ำอยู่แล้วทำตามธรรมชาติของน้ำนะครับแต่ว่ามันมีอันนี้มากันไว้น้ำในท่อตรงนี้มันก็ยังเหลืออยู่เห็นไหมครับนี่ มันก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวแดดมามันเติมลงไปมันก็ไหลไปอีก มันจะได้ไม่ต้องดูดเยอะมันก็จะดูดเยอะขึ้นมาแค่ตรงนี้ปล่อยลงที่ต่ำมาแล้วมันก็ไม่ได้ นะครับ เราจะเห็นว่ามันดันมาได้แค่ลมเนาะนี่ จะมีดันมาแค่ลมออกเสียงลม ไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมโอเคประมาณนี้ครับเก้านาทีเลยขนาดพยายามทำให้มันสั้นนะ นะครับ ประมาณนี้ คงไม่เดินลงพาลงไปดูปั๊มเนาะนะครับ ว่าลงยากเหมือนกันใบไผ่มันเยอะ นะครับโอเคนะครับแชร์เป็นข้อมูล เล็กๆน้อยๆนะครับ